นี่แค่ว่า สันตุถิปรมังทานังให้อยู่ความพอดีของเราเนี่ยอัตภาพของเราเนี่ย อันนี้จะมีความสุขใจของเรา ในความสุขของโลกจริงๆมันมีอยู่ตรงไหนมันไม่มีในโลกอันนี้ มันไม่มีแต่มันมีประทังอาศัยกามคุณทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันนี้เป็นพรหมทังความสุขเท่านั้นเอง ถ้าจริง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันเป็นแนวทาง มันเป็นกระแสแห่งความทุกข์ทั้งนั้นหรือเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งนั้นเอง แต่เราไม่รู้จัก เหมือนกับมดอ่ะเวลามันไปกินน้ำผึ้งหยดเดียวสองหยดวางๆมันกินแล้วอร่อยอร่อยวนเวียนป้วนเปี้ยนกินอย่างนั้นแหละมันถือว่ามันหวานมันอร่อย แต่มันคิดไหมว่าถ้าน้ำผึ้งน่ะมันติดขาตัวเองลงไปสักขาหนึ่งแล้วดิ้นได้ดิ้นไม่ออกไหมดิ้นไม่ออก ยิ่งดิ้นก็ยิ่งพัน มันตายเพราะแต่ตายเพราะน้ำผึ้งหยดเดียวนั่นเองมดตัวนั้น อันนี้เหมือนกันคนเราหาความสุขในกามคุณทั้งห้านี้ว่ามีความสุขนั่นแหละน้ำตาจะตกไปตรงนี้ เราต้องคิดว่าน้ำตาของคนในโลกนี้มันตกออกตรงไหนอะไรเป็นเหตุของมัน นี่ดูน้ำตาของเราเนี่ย บางทีก็ตกออกภายนอกบ้าง ให้ผู้อื่นได้เห็นหรือบางท่านตกภายในก็ว่าน้ำตาตกใน คำว่าน้ำตาตกมันตกอย่างไรอะไรเป็นเหตุของมันอันนี้เราต้องหา บัวเกิดของน้ำตา ท่านบอกปิยโตสยเตโสโกนะ ความทุกข์ความโศกความเดือดร้อนต่างๆเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากความรัก ความรักอะไรมากมายเกินตัวนั่นแหละ มันทุกข์เกิดขึ้นจากที่นี่ สมมติว่าเรามีลูกสักสองคนหรือสามคนเนี่ย ถ้ามีความรักลูกคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษขึ้นมาจะเป็นลูกหญิงก็ตามลูกชายก็ตาม พอรักขึ้นเกินตัวขึ้นมา ถ้าลูกคนผู้เรารักเป็นพิเศษจะตายลงไปเมื่อไหร่ นั่นแหละ ความทุกข์เราจะเพิ่มปริมาณขึ้นเท่าตัว แต่ถ้าพูดเราไม่รักธรรมดาธรรมดาเราก็ถือว่าเป็นธรรมดาธรรมดาไปก็ทุกข์น้อยลง มันทุกข์เพราะอะไรมันทุกข์ว่าเกิดขึ้นจากสิ่งนี้เป็นของของเรา เกิดขึ้นทุกข์เกิดขึ้นจากตัวเรานี่อีกส่วนหนึ่ง อันดับสองทุกข์เกิดขึ้นจากของของเรา นี่สองทุกข์เนี่ยเรามาวิจัยวิเคราะห์กัน อยู่ตรงนี้ ความสุขก็เหมือนกันสุขเพราะตัวเราสุขเพราะของของเราไอ้ความสุขตัวนี้เป็นความสุขเทียม ไม่แน่นอน เป็นความสุขเดียวในความทุกข์ทั้งนั้น เราจะว่าในโลกนี้จึงไม่มีสิ่งใดเป็นของเราที่แน่นอน ทุกอย่างเป็นเพียงอาศัยกันอยู่ วันต่อวันวันต่อวันชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเท่านั้นอีกวันสองวันหรือปีสองปีอีกชีวิตหนึ่งก็พลัดพรากจากกัน นี่ของแน่นอนที่สุด นี่ความทุกข์ของเรามันอยู่ตรงนี้หาเหตุให้เกิดทุกข์ให้ได้เราพยายามปรับตัวเองให้รู้จักความเป็นจริงของสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เราจะไม่เดือดร้อนกับสิ่งที่เรามี มีก็มีไปอาศัยกันไป นี่คนเราเป็นทุกข์เพราะมันลักษณะความอยากเกินตัว ถ้าอยากเกินตัวเมื่อใดนั้นน่ะเรียกว่าเกินความพอดีหรือเกินความจำเป็น ถ้าความอยากเกินความพอดีความจำเป็นเมื่อใดแล้วเนี่ยมันจะความทุกข์มันจะแฝงขึ้นตรงนี้ นี่ความทุกข์ที่ว่ามาไม่ใช่ว่าแค่ทุกข์กายแล้วอย่างเดียวนะ ความทุกข์กายแต่เป็นอีกทุกข์หนึ่ง ทุกข์ก็มีลักษณะสองทุกข์หนึ่งทุกข์เกิดขึ้นจากภายใน สองความทุกข์ใจเกิดขึ้นจากภายนอก การที่ว่าความทุกข์เกิดขึ้นจากภายในนั้นมีทุกข์อะไรบ้าง นั่นที่ว่าปวดหัวก็เป็นทุกข์อย่าง ปวดฟันก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งปวดตาก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งหรืออวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สมประกอบมันเป็นโรคภัยขึ้นมา มันเป็นทุกข์เข้าถึงใจเท่านั้นเอง นั่นกายทุกส่วนมันเป็นสื่อความสัมพันธ์เข้าหาใจเป็นทุกข์ทั้งนั้น นี่แหละเป็นทุกข์ ทุกข์ภายใน เนื่องจากกายเป็นเหตุ เพราะร่างกายเป็นสะพานที่ ทอดไปถึงใจ ใจรับทุกข์นั่นเอง นี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ทุกข์นั้นไม่ได้ผ่านถึงทางร่างกายเป็นโรคเป็นภัยต่างๆแต่ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่พอใจอารมณ์ภายนอก ที่มากระทบของเราสิ่งที่ไม่ชอบใจนั่นเอง เห็นคำพูดคนนั้นเสียดสีเราทำให้เราเสียศักดิ์ศรีไป ทำมันต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมาเกิดความหงุดหงิดใจขึ้นมาอันนี้คือเป็นลักษณะความทุกข์อาศัยสิ่งภายนอกเรียกว่าความทุกข์เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นต้นอันนี้คือว่าความทุกข์ต่างๆมันมีเหตุสาเหตุมากมายก่ายกองเหลือเกิน พระพุทธเจ้าของเราจึงสอนว่าทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค ทำไมจึงทุกข์ขึ้นก่อนเพราะทุกข์นี้มันเป็นตัวหยาบที่สุดมันรู้เห็นได้ง่ายๆเพราะทุกคนได้สัมผัสกันทุกวันทุกคืน ทุกเวลาด้วย นั่นทุกข์สภาวะทุกข์ทุกข์ประจำขันธ์ของเรามันก็เป็นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งไปกินได้กับทุกข์ทุกข์ที่จรมาตามหลังนี่ว่าทุกข์บวก บวกอะไรคือบวกทุกข์ประจำขันธ์ นี่ว่าสองทุกข์บวกกัน ถ้าทุกข์ประจำขันธ์ว่า ธาตุขันธ์ของเรามีการแก่เจ็บ ไข้เจ็บป่วยธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นทุกข์พอตัวทุกข์เหลือทน แต่ถ้ามีทุกข์จรเข้ามาเพิ่มเติมล่ะนั่นแหละมันจะเป็นพลังสองบวกขึ้นมากำลังของทุกข์มันจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้น อันนี้เราจะหาวิธีป้องกันเอาไว้ การป้องกันความทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นจะป้องกันอย่างไร แต่มันป้องกันไปได้แต่เราทำให้เราทุเลาเบาบางได้ นั่นคือเราอย่าให้ความสำคัญกับสิ่งภายนอกอะไรมากนะ มีก็มีไป รักษากันไปอยู่กันไป ถ้าทำใจได้อย่างนี้ ไอ้ความทุกข์นั้นมันจะค่อยเบาบางไปถอนลงไป หรืออยากจะไปมั่นหมายจะไปตั้งใจว่านี่เป็นของเราเกินตัว ถ้าเรามั่นหมายปั้นใจหรือตั้งใจว่านี่เป็นของเราจะแท้ๆจะให้มันอยู่กับเราตลอดไปอะไรเป็นต้น ถ้ามีความตั้งใจหนักแน่นแน่วแน่อย่างนี้แล้วนะ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไป มีความทุกข์อะไรมากมายเกิดขึ้น เหมือนกับคนหนึ่ง แกมีความรักลูกเนี่ยมีความรักเป็นพิเศษ สงสารลูกส่งเสียเสียเงินเสียทองไปมากมายก่ายกองหลายหมื่นหลายแสน แต่พอดีเมื่อลูกจบเรียน ในจบปริญญามาแล้วเนี่ยจะหางานให้ลูกทำแต่ลูกนี่ก็เลยไปอยู่ที่อื่นลักษณะว่าทิ้งพ่อทิ้งแม่ เรื่องไปทำอะไรหลายอย่าง ทีนี้เกิดความทุกข์ใจขึ้นมากินไม่ได้นอนไม่หลับ ดูสินี่คือว่าความรักลูกเกินไปห่วงลูกเกินไป คือไม่ได้วางแผนล่วงหน้าไปว่าสิ่งใดที่เรามีความรักเกินไปสิ่งนั้นเป็นความทุกข์ของเราให้เกิดขึ้นในมากที่สุด สิ่งใดมีความรักมากก็มีความทุกข์มาก สิ่งใดที่มีความรักน้อยก็ความทุกข์น้อยลง นี่คือว่าการฝึกใจด้วยการทำใจ เราจะไปอาศัยสิ่งภายนอกทั้งหมดมันไม่ได้ ถือว่าสิ่งทั้งหมดเกิดขึ้นแล้วนั้นมันเป็นธรรมชาติของมัน เพราะทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วจะมีการพลัดพรากจากกัน ไม่ว่าผัวกับเมียก็เหมือนกันมันมีความรักกันพอประมาณ ในระหว่างพ่อแม่กับลูกก็เหมือนกันให้มีความรักกันพอประมาณ อย่าฝังใจลึกมากเกินไป เมื่อฝังใจลึกมากเกินไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้นเราจะมีความทุกข์มากขึ้นกว่านั้น ท่านว่าน้ำตาของเราเกิดขึ้นมาออกมากเท่าไหร่ ก็เพราะความรักมากน้ำตาจึงออกมาก นี่เป็นการฝึกใจที่การทำใจตัวเองให้เป็น เพราะโลกของเราเป็นอย่างนี้ จะให้คนจะไม่ให้เกิดความรักกันหรือไม่ได้มันเป็นความรักกันอยู่ธรรมดาแต่ให้มันมีความพอดีในความรักนั้น นี่ที่ว่าคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ถ้าพูดในแง่หลักธรรมะขั้นสูงๆแล้วเนี่ยว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แน่นอน ทุกอย่างเป็นเพียงอาศัยกันอยู่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองอีกไม่นานนัก ก็จะต้องพลัดพรากจาก สิ่งนั้นไป จะเป็นของรักหรือของเกลียดของชังก็ตามพลัดพรากกันไปทั้งหมด นี่ลักษณะธรรมชาติของคนเราไม่แต่ร่างกายเราที่มีความรักของหวงแหน มีราคาหามูลค่าไม่ได้ร่างกายของเรา ถ้าจะไปมีคนหนึ่งมาถามซื้อเรา ไม่ต้องเอามากหรอกแค่ตาสักลูกหนึ่งนะจะขายไม่ได้สักแสนหนึ่งไม่ขายราคามันมากกว่านั้น ถ้าสองลูกราคาเป็นล้านขายไหมไม่ขายราคามากกว่านั้น หรือตัวเราคนหนึ่งถ้าเขาซื้อเราเนี่ยขอซื้อเธอเถอะนะซื้อไปแต่ไม่ซื้อไปฆ่าทิ้งมาเราจะขายไหม มันไม่ขายอ่ะ คือราคามันหาประมาณไม่ได้เลย นี่เป็นอย่างนั้นคือวันนี้ก็ราคาของคนแต่ละคนมันมหาศาลทีเดียว ทีนี้เราจะคิดว่าทำยังไงตัวเองมีราคามากขึ้นกว่านี้ ราคาของคนอยู่ตรงไหน อยู่ที่น้ำใจ ราคาสูงทีนี้เป็นคนที่มีคุณค่ามีราคา ถ้าคนดีมีอะไรเกิดขึ้นกับคนคนนั้นแล้วน่ะดูลักษณะสังคมยอมรับคิดถึงให้อารีอาวรณ์ถึงกันและกันแต่ถ้าคนเร็วเร็วซามลงไปตายลงไปแล้วล่ะเขาก็นำซ้ำมันตายวันละ5 ครั้งก็ไม่เสียดาย เนี่ยคุณค่าไม่มีลักษณะอย่างนั้น นี่คือสังคมภายนอกว่าให้เรา แต่เราสังคมกับเราที่เรามีความรักเรา ที่มีคุณค่าของเรา คุณค่ามากขนาดนี้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งนะ คุณค่าที่เราเป็นราคาหลายล้านนับประมาณไม่ได้นะ เมื่อมันตายไปเรามีคุณค่าไหมไม่มีคุณค่าเลย หมดสภาพทันที เอาไปทิ้งให้ใครก็ไม่เอาให้ฟรีๆก็ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นนางงามคนหนึ่งอยู่ในครั้งพุทธกาลเรียกว่าเป็นสาวสวยที่สุดนะ แต่ณขณะเมื่อเป็นสาวก็มีราคาตัวค่างวดมากมายก่ายกองเหลือเกินแต่เมื่อตายไปแล้วเนี่ยหาคุณค่าอะไรไม่ได้ นี่คนเราสังขารเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเรียกว่าสังขารร่างกายของเราเนี่ยเป็นส่วนที่ส่วนหนึ่งที่เราต้องอาศัยกันอยู่เท่านั้นเองเราทำกันอยู่ทุกวันเพื่อสังคมเท่านั้นอย่าหวังอะไรมากมายในรูปร่างกลางตัวของเรา ให้รู้จักการรักษาดูแลเหมือนกับบ้านเรานั่นเอง บ้านเราที่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องเช็ดถูปัดกวาดดูแลรักษาอยู่กันไปอยู่กันไป ให้รู้ว่าอีกแค่วันหนึ่งมันจะพัดพรากจากกันนั่นน่ะระหว่างบ้านกับคนหรือบ้านกับเรา ก็อยู่กันไปก่อนนะขนาดอย่างนี้อย่างนี้นี่คือว่าทำใจให้รู้จักความเป็นอยู่ของตัวเองให้เหมาะสมให้ถึงกาลเวลานั้นก่อนไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง นี่คือว่าผู้ว่าศึกษาธรรมะ คือศึกษาธรรมะภายใน ส่วนภายนอกก็เหมือนกัน มาหลายอย่างมีคุณค่ามีราคาในตัวของมันแต่ถึงที่สุดถึงวันถึงกาลมาแล้วนะสิ่งทั้งหมดมันจะพลัดพรากจากของเราแน่นอน จึงไม่มีอะไรเป็นของเราที่แน่นอนในโลกนี้ นี่คือการฝึกใจการทำใจ แต่ว่าเงินทองกองสมบัติทั้งหมดนี่ก็เป็นวัตถุอาศัยเท่านั้นเอง อย่าคิดอะไรมากมายมากกว่านี้ ปัจจัยเครื่องอาศัยเรื่องชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งไปเท่านั้นเองแล้วก็หากันมารักษากันไปเพื่อให้สังขารร่างกายอยู่รอดวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้น ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็สบายอีก ถึงจะมีน้อยก็สบาย หลายคนที่รักเกินตัวเนี่ย หาทุนหากำไรเป็นเงินล้านเงินแสน มากเกินไปถ้ามันผิดหวังขึ้นมาก็มีความทุกข์มากขึ้น นี่คือเรามีเท่านี้ก็ว่าสันตุถิปรมังธนังมันจะความพอดีเฉพาะตัวอันนี้เรียกว่า ภาษาโบราณว่า เตาหากินกลุ่มผักเตาเด้อหลานเด้อ แล่นหากินกลุ่มผักแล่นเด้อหลานเด้อ อันนี้ก็ว่าหากิน การที่อยู่ อัตภาพของใครของมัน มันอยู่ได้ นกก็หากิน คุ้มปากนกกาก็เห็นหากินคุ้มปากกา ต่างคนต่างหากินใครหากินมันก็อยู่กันได้แต่ละวันละวันมีชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนกัน นี่แต่ว่าชีวิตของเราที่อยู่ทุกวัน ไม่มีสิ่งอื่นใดในโลกนี้ต้องอาศัยว่าจะสร้างความดีนอกจากจะสร้างบารมี เพื่อให้นิสัยว่าจะทำยังไงจะมีนิสัยว่าคุณธรรม ให้เกิดขึ้นกับเราให้ได้ ในการปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติแค่นี้เป็นปฏิบัติเพื่อสังคมกับโลกที่อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อีกธรรมะที่หมวดสำคัญสำคัญนั้นเป็นธรรมะที่สูงกว่านี้ แต่เราทำได้ไหมในชาติเนี่ยทำไม่ได้ แต่เราก็ต้องฝึกวิธีการทำเอาไว้ เพื่อว่าพบหน้าชาติหน้ามันจะมีความรู้สึก จะมีความเข้าใจสูงขึ้นมากกว่านี้ในความคิดความเห็น มันไม่เหมือนคนธรรมดา นั่นคือว่าบารมี นั่นคือความฉลาดและความสามารถเฉพาะตัว อันนั้นคือบารมีที่ทุกคนต้องพยายามฝึกเอาไว้ นั่นคือการฝึกใจได้ทำใจเอาไว้ณขณะที่บารมีที่สูงสูงที่ว่ามาเนี่ยคือการทำใจ พยายามฝึกใจให้ปฏิเสธอยู่เสมอเสมอว่า ของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราที่แน่นอนที่มั่นคงนี่เราทำใจเอาไว้และฝึกใจให้เป็น ถ้าเรามีความชำนาญการทำอย่างนี้แล้วนะใจเรามันความโลภต่างๆมันจะทุเลาเบาบางลงได้ แต่ที่จะมีความอยากมากกว่านี้มันก็ไม่อยากมันรู้จักความพอดีของตัวเอง นี่คือว่าในภาคในความคิดของเราเนี่ย คือใจเราดวงเดียวเนี่ยไม่มีสิ่งอื่นใดจะสอนใจเราได้นอกจากปัญญาเท่านั้นจะสอนใจเราได้ นี่คือว่าหลักสอนใจ คือหลักปัญญาเรียกว่าหลักสติปัญญาสอนใจ คือใจเราลักษณะของใจน่ะมันจะเป็นลักษณะเป็นแนวความคิดแนวความเห็นไปทางที่ต่ำอยู่เรื่อยๆต่ำอะไรก็ว่าต่ำคือต่ำไปตามกระแสโลก มันจะเวียนไปตามกระแสโลกอยู่ตลอดเวลา กระแสโลกทางที่ดีไม่อยากไปแหละแต่ทางที่ต่ำมันชอบมาก มันชอบคิดทางไฟต่ำฝักไฟเรียกไฟต่ำต่ำไปเรื่อยๆอันนี้เราไม่สนใจเราต้องรู้จักว่าคำว่าไปกระแสโลกให้อยู่ในฐานะที่ดี ในฐานะที่ดีถ้าเป็นมนุษย์เราให้เป็นมนุษย์ที่มนุษย์สารหนัง ผู้เพียบพร้อมในมนุษย์สมบัติมีความสมบูรณ์แบบจริงๆอีกมนุษย์อย่างหนึ่งที่เขาขาดแนวความคิดเขาสร้างขึ้นตัวเองขึ้นมามนุษย์สเปโต เหมือนรูปร่างกลางตัวเป็นมนุษย์ก็จริงอยู่แต่จิตใจมันเป็นเปรต คือความเปรตคืออะไรคือความโลภจัด อะไรมันมากมายก่ายกองคือความต้องการความอยาก คือตัณหาอะไรมันมากเกินตัวนั่นคือมนุษย์เปรต เขาเรียกว่ามนุษย์สเปโตรูปร่างกลางตัวเป็นมนุษย์ก็จริงแต่จิตใจมันความอยากอะไรมากมายก่ายกองนั่นคือมนุษย์เปรต มนุษย์หิวก็แล้วกัน เปรตมันได้ความหิวเอง ก็อิ่มไม่เป็นพอไม่เป็น นี่คือว่ามนุษย์เปรต อีกมนุษย์ประเภทหนึ่งมนุษย์สติรัจฉาโน มนุษย์อันคือว่ารูปร่างกลางตัวเหมือนคนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จิตใจเหมือนสัตว์ดิรัจฉาน ในความคิดก็ดี พวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยหนึ่งเป็นสัตว์เป็นลักษณะคนไม่มีความละอายกับ การทำของตัวเอง เหมือนสัตว์เดรัจฉานไม่อาย ตัวอย่างพวกหมูพวกหมาต่างๆมันจะเสพสมสู่อะไรก็แล้วแต่มันทำตามหน้าที่ของมันมันไม่อายว่าใครจะอยู่ดูหรือไม่ดู นี่ลักษณะว่าพวกสัตว์มันไม่อายกัน นี่ลักษณะมนุษย์สัตว์เปโตคนเราขนาดอย่างนั้นคือไม่อายลักษณะอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งมนุษย์สัตว์เปโตเป็นลักษณะที่ว่าเป็นสัตว์ที่ว่าขี้โกรธ คนโกรธจัดๆนี่แหละเกิดชาติหน้าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานในง่าย นี่กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นมนุษย์เทโว เหมือนรูปร่างกลางตัวเป็นมนุษย์ก็จริงอ่ะแต่จิตใจมันเป็นเทวดา นี่กลุ่มหนึ่ง พยายามฝึกตัวเองว่าอย่างน้อยจริงๆให้อยู่มนุษย์มนุษย์สานังเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ อย่างที่สองให้มากกว่านี้คือมนุษย์เทโว รูปร่างกลางตัวเป็นมนุษย์ก็จริงแต่จิตใจมันเป็นเทวดา อันเข้ามาเทวดาเนี่ยเราเป็นคนที่ยอมรับ เป็นคนที่เคารพเชื่อถือในแง่ต่างๆในการฝึกตัวเองในทางธรรมะ ในทางโลกกันนี้ นี่คือบุญกุศลเนี่ย เราสังเกตได้ว่ามันเป็นยังไง ทำไมคนในโลกกันเนี่ย บุญไม่เท่ากัน ศาสนาพุทธของเราเนี่ยมันไม่เหมือนศาสนาคริสต์อิสลามเขา ของเขาเนี่ยเป็นพระเจ้ารับเอาทั้งหมดคนทำชั่วอะไรมาก็พระเจ้ารับเอาทั้งหมด แต่พุทธเราไม่ใช่อย่างนั้น ของพุทธเราเนี่ยใครทำชั่วได้ชั่วไป ใครทำดีได้ดีไปไม่ต้องไปแบ่งใครทั้งสิ้น ไม่มีพระเจ้าเป็นตัวรองรับ เราต้องรับเองทั้งหมด ถ้าเรานึกได้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องสร้างให้ว่ากรรมดีอะไรจะทำดีมากกว่านี้พยายามทำให้ดีที่สุดให้มากที่สุด นี่เป็นการเสริมสร้างบารมี การเสริมสร้างบารมีอย่างนี้ไม่ใช่เพียงเท่านี้นะ มันจะเป็นนิสัยเป็นปัจจัยเชื่อมโยงกับอนาคตภพหน้าชาติหน้า ถ้าเราเชื่อว่าภพหน้าชาติหน้าเนี่ย จะมีศาสนาพุทธเจ้าองค์หนึ่งข้างหน้ามีไหมมี ถ้าเชื่อมีอย่างพระศรีอริยเมตไตรเราเชื่อว่ามีแล้วนั้นนะ ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งภพหน้าชาติหน้านั้นเมื่อเราสร้างบารมีไปอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราไปเกิดในภพนั้นพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าน่ะจะไปเทศนาให้เราฟัง ให้เราเข้าใจในเหตุผล หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่มาสอนสัตว์โลกตัวนี้มันมีลักษณะคำสอนอันเดียวกันทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดเลย ถ้าเรามาปฏิบัติในยุคนี้ให้เป็นไปตามแนวทาง ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ภพหน้าชาติหน้าพระเจ้าองค์ข้างหน้าก็สอนเราลักษณะเดียวกันทั้งหมด นี่ลักษณะว่าคนการฝึกตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคือใจเราจะถ้ามันเอ็นเอียงไปทางไหนบ่อยๆหรือไปดำริในทางไหนบ่อยๆคิดทางไหนบ่อยๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเคยชินมันจะเป็นไปในของสิ่งนั้น มันจะมีความผูกพันสิ่งนั้นมากเกินไป แต่ถ้าทำใจให้เป็นไปทางที่ดี เรียกว่าทางปฏิบัติธรรมะ เราใฝ่ใจอยู่เสมอเสมอ ค่ำมาเย็นมาแล้วก็มีการไหว้พระสมควรก็นั่งนึกคำเมื่อกรรมทำสมาธิ นึกใจให้มีความสบายสบายคือปล่อยวาง อารมณ์ต่างๆที่มีในอดีตแล้วก็พยายามทำใจให้ปล่อยวางไปเสียสิ่งนั้นจะไปสนใจให้มากนักถือว่าสิ่งนั้นเป็นทางโลกเขาแล้วกัน เราทำไปทุกวันทุกวันอีกสักวันหนึ่งก็นะมันจะมีความแน่วแน่ลงไปอาจใจเรามีความสงบลงได้ นั่นแหละความสุขที่เกิดจากความสงบเนี่ย มันไม่เหมือนความสุขกับทางโลกที่เรารับกันอยู่ในปัจจุบัน มันมีความสุขที่มันเหนือโลกจริงๆเหมือนกันนะมันความสุขมันไม่มีอามิสทางโลกเจือปน มันเบากายมันเบาใจ มันบอกอะไรไม่ถูกเรียกว่าปัจจตังส่วนนั้น นี่ถ้าคนใดว่าเราศาสนาพุทธก็ดี ถ้ายังไม่ทำให้จิตสงบได้สักครั้งหนึ่งแล้วนะเราจะไม่รู้จักรสชาติของคำว่าธรรมะ รสชาติของธรรมะเป็นแค่ไหนเราไม่รู้เลย แต่เราทำให้จิตสงบได้ระยะแป๊บเดียวระยะช้างพับหูงูดับลิ้นเท่านี้ก็มีความสุขพอใจรสชาติของธรรมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันจะมีความขยันหมั่นเพียรต่อไป เพราะความสุขของธรรมะไม่เหมือนกับสุขทั้งโลกนี้ เนี่ยคือว่าให้ เราพยายามฝึกภาวนาไปเรื่อยๆการภาวนาใจสงบง่ายๆเนี่ยเป็นคนที่ว่าการพูดตัวนี้แหละ การพูดมากนี้แหละ เป็นตัวทำอารมณ์จิตปั่นเฟือน อารมณ์ของใจมากขึ้นเพราะคำพูดของเราเนี่ย ถ้าไม่นึกว่าจะพูดเมื่อไหร่ การคิดหาคำจะพูดก็ไม่มี ถ้านึกว่าจะพูดเมื่อไหร่มันต้องคิดหาในสิ่งที่จะมาพูด เขาพูดเรื่องนี้แล้วก็พูดเรื่องนี้บ้างแล้วก็เสริมเติมแต่งคำพูดเราไปอย่างนี้นั่นเนี่ยก็ว่าสร้างธรรมอารมณ์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้มากขึ้น เวลาไปทำสมาธิขึ้นมาใจไม่สงบเพราะอะไรเพราะอารมณ์จะมันค้างคาในหัวใจของเราเราสร้างขึ้นมาแล้ว เนี่ยพยายามเราทำสมาธิต้องใจให้ได้สงบในบ้านค่ำมันคืนดึกดึกดื่นดื่น พยายามครอบครัวเขานั่งสบายสบายแล้วก็นั่งนึกคำบริกรรมทำสมาธิ หายใจให้ไม่มีอะไรไม่มีกระบวนอะไรภายนอก เหมือนกับเรานั่งอยู่ที่บ้านของเราเป็นคนไม่มีภาระอะไรเลย บ้านก็เป็นบ้านไปเสีย ลูกเมียก็เป็นบ้านลูกเมียไปทุกอย่างเป็นสิ่งภายนอกทั้งหมด แต่เราให้กลับมาอยู่เป็นเอกเทศส่วนตัว คือนึกคำบริกรรมเดี๋ยวนี้บ้าง หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธหายใจเข้านึกพุทออกว่าโธอยู่เรื่อยๆว่านึกในใจอยู่เรื่อยๆเป็นคนที่มีภาระ ไม่กังวลทางสิ่งอื่นใดในโลกนี้ทำบ่อยๆอย่างน้อยสัก10 นาทีก็ยังดี หรืออย่างมากไปสักครึ่งชั่วโมงก็ยังได้ ทำไปบ่อยๆแล้วอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าจะเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าจิตสงบเป็นอย่างไร เราจะรู้แต่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักในจุดนั้นเพราะเราไม่เคยทำ เราไม่เคยฝึก นะพยายามฝึกเรื่อยๆอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะรับผลของการปฏิบัติตัวนี้ นี่คือว่า ให้อุบายใน การปฏิบัติเรามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้และวันนี้ก็ดีนะ คิดว่าประโยคใดหรือหมวดใด ข้อไหนพอจะนำไปปฏิบัติได้หรือตามความสามารถของเราคอยจะนำมาประพฤติตัวเองได้แล้วก็ จดจำเอาธรรมหมวดนั้นไปปฏิบัติตัวเองให้มากขึ้น ให้มากขึ้นถึงเราจะไม่รู้ธรรมะอะไรมากมายก่ายกองไม่สำคัญ มันสำคัญว่าปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เรารู้ธรรมะหมวดเท่านี้แล้วก็ปฏิบัติให้ได้เท่านี้ อันนั้นเราไม่จะมีคุณค่าของเรา อาหารการกินมันจะไม่ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างหรอก ถ้าคนอาหารมันดีแล้วนะอาหารที่บ้านเราสักอย่างสองอย่างนะ รับประทานเถอะมันต้องอิ่มหนำสำราญเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอาหารมีร้อยชนิดกับวางตั้งโต๊ะเต็มไปหมดกินกระเจ็บกระจับกระเจ็บไปอย่างนี้มันไม่คุ้มค่าอะไรมากมายไก่กอง แต่ถ้าอาหารมีน้อยก็กินน้อยไปแต่รสชาติแต่มันดีก็แล้วกันอิ่มเหมือนกันอยู่ได้เหมือนกัน นี่ธรรมะกับลักษณะเดียวกันถึงรู้ธรรมะมีน้อยแล้วก็เอาธรรมะที่ปฏิบัติน้อยๆนั้นเมื่อคืนเล่าให้ฟังตัวอย่างความรักกับความสงสารสองอย่างเนี่ย เรามาปฏิบัติได้ในชาติเนี่ยท่านจะเห็นคุณค่าของการปฏิบัติตัวเอง นี่คือว่าให้อุบาย ในวันนี้เป็นการที่เพิ่มเติม ขอยุติกันไว้เพียงเท่านี้